สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะ
ไปแคมปิ้งฟังเสียงระเบิด
วันนี้เราวันนี้เราจะไปแคมปิ้งปลาเผากันค่ะ โอเค
แล้วก็
อพยพ
บอก บอกอพยพนะคะ
<laughs>
ตอนที่กำลัง ตอนตอนนี้ค่ะกำลังปู ปูหลังคาอยู่นะคะ อันนี้กำลัง กำลังจะทำ รถแคมปิ้งนะคะ ของของอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีมี เขา กำลังกำลังจะทำหลังคานะคะ วันนี้มาแคมปิ้งเสียงลูกระเบิดนะคะ แล้วมากิน อะไรนะแม่
ปลาเผา
ปลาเผานะครับ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆ
ใหญ่เท่าแชมป์เลย
ใหญ่เท่าหัวเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเหม็นแก่
พูดได้แต่ว่าอย่าไปซูนเพราะว่ามันจะ
อันนี้กำลังข้างในก็มีของ
เราหมุนขึ้นสุดนะเดี๋ยวพลอยจะดูระยะ
ของกินนะคะ
ไม่ต้องเอาหมุนขึ้นสุด
อันนี้ก็มีของกินนะคะ ของกินอยู่ข้างใน แล้วก็พี่เบาแม่บอกว่าเวลาแม่พูดพี่เบาถึงอย่างนี้ต้องงอกสงแงกมันเป็นอีหยังตรงนั้น
วันนี้เรามาแคมปิ้งปลาเผากันนะคะพี่ๆ วันนี้มีเด็กมาพากย์เสียงนะคะ ก็เลยให้เขาพากย์เสียงก่อนนะคะ ทุกคนคลิป ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้คือขั้นตอนการกางออนนิ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ วันนี้ก็จะมีเด็กชายเปาแล้วก็เด็กหญิงอัญชันนะคะ ทุกคนมาแคมปิ้งปลาเผาในวันนี้นะคะ พี่ๆ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาในการกางออนนิ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ พี่ๆ แต่ว่าวันนี้ก็คือมีคนช่วยหลายคนนะคะ ก็เลยอาจจะเสร็จเร็วกว่านะคะ ตอนนี้เสาข้างหน้าเราก็ยังใช้อันเดิมนะคะ ที่มันโก่งๆอยู่นะคะ พี่ๆ แต่ว่าเสาตัวกลางคือเราซื้อตัวใหม่เนาะที่เราเคยซื้อมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยอะค่ะ แต่ว่าอันไหนที่ใช้ได้เราก็ใช้ได้ไปก่อนนะคะ พี่ๆเนาะอย่าเพิ่งซื้อใหม่นะคะ เก็บงบไว้เติมน้ำมันไปที่อื่นนะคะ พี่ๆ วันนี้เด็กหญิงอัญชันก็มีการบ้านนะคะ ก็เลยเอาการบ้านมาให้ทำอยู่ที่แคมป์นะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ทุกคน นี่เขากำลังสอนการบ้านกันสองคนนะคะ สิผ่านบ่น้อนี่น้อ อืม บ่แล้วเด้อคือมื้อนี้ ดูแล้วอาจจะไม่เสร็จนะคะพี่ๆ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเก็บของออกมาจากรถนะคะ พี่ๆนี่ อุปกรณ์ที่เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะตอนนี้เราเอาฟืนมาเรียบร้อยนะคะ พี่ วันนี้เราจะมีย่างปลาช่อนใหญ่นะคะ ทุกคน ปลาคอใหญ่ ปลาเอิดปลาคอใหญ่เด้อ กับน่าจะมีตำบักทั่วปลาคอใหญ่ แล้วก็มีข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็มีปลาเผาเนาะ
แล้วก็ไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดแล้ว
ไก่ทอดเอามาจากวัด ฮะ
กากหมู กากหมูนั่ง
กากหมูอยู่ใส่
อยู่ใน
โอ้เพิ่นร่วมกันบ่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูการทำอาหารของเรานะคะ ขั้นตอนนี้ก็กำลังจะหุงข้าวนะคะ พี่ๆ นี่ เราใช้หม้อหุงข้าวน้อยของเราเหมือนเดิมนะคะ ในการหุงข้าวแต่ละครั้งนะคะ ก็จะใช้แบตรถของเรานะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ขั้นตอนการล้างน้ำนะคะ เราก็ใช้น้ำที่เราเตรียมมานะคะ พี่ๆ ในการหุงข้าวนะคะ น้ำนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ หุงข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานได้ด้วยค่ะทุกคน ล้างจาน <laughs> อันนี้มาถึงขั้นตอนการเสียบหม้อข้าวนะคะ
เนี่ยโกยข้าง
นี่เขาจะมีโหมดนะคะ โหมดหุงต้มนึ่งนะคะ ทุกคน นี่
เออ
ใช้สะดวกสบายมาก
อืม พี่เปาทำอะไรก็พูดไป
พี่เปาทำอะไรอยู่ก็พูด
อืม เปาจะย่างปลา
พี่เปาจะย่างปลานะคะพูดดังๆ
อืม แม่จะตำน้ำพริก
พี่เปาจะย่างปลาปลาปิ้งปลาเผานะคะ แล้วก็ จะเสียบไม้อยู่นะคะ
ปลาล้างไหม
ไม่ต้องเพราะเอือบเปื่อยมันไม่ได้กิน
แล้วก็ ตีพี่เปาพี่เปาออกหน่อย
ให้ดูปลาหน่อยปลาเอาปลาไปโชว์หน่อย เอาใส่ถุงเลย เอาใส่ถุงโซ่ซื้อๆบ่ต้อง บ่ต้องอีหยัง เอาไปให้น้องเบิ้งโซ่เบิ้งโซ่กล้องพุ่น
อันนี้ก็คือปลาใหญ่นะคะ ใหญ่มาก เอาเอาเอาขึ้นมาอีก ใหญ่เท่าแขนเลยนะคะ
ยิ่งกว่าแขน
แต่ตัวใหญ่กว่า
พี่พี่
แขน
พอดีเราขอบคุณนี่พอดี
เท่าขาวัดขาดูนะคะ
โอเคโอเค
ตอนนี้นะคะพ่อกำลังจะเสียบปลา
ย่างรอแม่ไหม
ย่างรอแม่นะคะตอนนี้
โอ้ตัวขนาดนี้
ตัวขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ดูสิคะ มันเขา
ไหนวัดเท่าแขนดูโอ้ยใหญ่เท่าแขนค่ะ
โอ้ใหญ่กว่า ตัวใหญ่มาก อันชันบอกว่าอะไรมาก อย่าว่ากันนะครับ ของกินนะครับ ใช่ไหมอัญชัน
ใช่
พ่อจะจัดการแทงทะลุ ออกที่หาง อืม ด้วย
ทุกคนดูนี่ปลาใหญ่โดนเสียบตายแล้วนะครับ แต่มันกำลังกระพือปีกมันจะวิ่งหนีคนนะคะ
เราต้องทาเกลือ เกลือเยอะๆ
ดีได้เค็มๆนะเพื่อนๆ
เดี๋ยวด้วยนะ โอ้ยเจ็บมือจังเลย
หวานจิ้ม เนื้อหวานจำนะคะ ทุกคนกำลังกำลังปิ้งปลาปลามันกำลังเด้าอยู่นะคะเด้าเด้าเด้า อันนี้รอบรอบบรรยากาศ แล้วก็ คือชมวิวจุดชมวิวนะคะ
เด็กก็ไปแอบกดโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายเองนะคะ
แล้วก็ แล้วก็มี ก็มีคนมามาดูควายนะคะมาดูวัว แล้วก็ ตรงนี้ชมวิว สดใสดีค่ะ
มามามายืนข้างหน้าดีกว่ามายืนภาคข้างหน้ามา
ไม่ไม่
เอ้าทำไมไม่ภาคข้างหน้าก็เห็นหน้าด้วยนักข่าวไง
แล้วก็ ไม่เสียงมันจะดูดลงไป
หรอก็ตรงนี้ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเล่นรองอาจารย์ชื่อเล่นชื่อจริงชื่อว่าชื่อปุญญาเวปากผีชื่อเล่นน้องอาจารย์นะคะวันนี้มา มาแคมปิ้ง ฟังเสียงลูกระเบิดแล้วมาปิ้งปลากินนะคะ จบแล้วนะคะเรื่องของ อัญชัน
ปลาเผาตัวใหญ่ๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนเด้อ
แม่หนูอาชีพไปจาก
วันนี้แคมปิ้งปลาเผาของเรานะคะพี่ๆจัดตั้งขึ้นอยู่ที่นาของเราเหมือนเดิมส่วนนี้ก็จะเป็นป่าไผ่แล้วก็มีสัตว์นะคะเดี๋ยวเราอาจจะได้ส่องสัตว์เต็มนะคะทุกคนประมาณสิบกว่าตัวส่องสัตว์นะคะนี่
ยี่สิบตัวได้
นี่ค่ะ
เออ
แม่กลัวเลยแม่
เดี๋ยวให้ปลาเผาเสร็จก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะมาตำถั่วกันนะคะพี่เมนูง่ายๆนะจ๊ะกิน
เอาพวกเรา
ตรงไหนก็อร่อยจ้า
ได้อยู่ปหนึ่ง
ที่เปาตกชั้นเอามัน
อันนี้ระหว่างรอก็กินขนมรอนะคะพี่ๆเนี่ยกินขนมกินน้ำรอนะคะระหว่างปลาของเราใกล้จะสุกแล้วก็จะตำถั่วนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะกินข้าวกันนะคะ ตัวนี้ปลาคอใหญ่ของเราจ้า
บ่ได้บอกเป้าไปลาบ
มีสัตว์ป่ามากินนะคะทุกคนนี่สัตว์ป่าหลายตัวมาก นี่บรรยากาศรถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตำบักถั่วตำบักหุ่งนะจ๊ะวันนี้เราก็จะเป็นตำถั่วนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะทุกคนเด็ดบักถั่วใส่โคกเด้อจ้าเด้อตำให้แหลกเด้อค่ะทุกคนไม่ต้องแหลกแห้งตำพอแตกๆปุ๊บปุ๊บปิ๊ปิ๊นะคะใส่มะเขือเทศลงไปใส่มะกอกนะจ๊ะใส่มะนาวนะจ๊ะทุกคนเมนูที่อร่อยนะคะกินกับปลาเผาได้อร่อยนะคะทุกคนนี่ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสจ้าเติมปลาแดกลงไปเด้อทุกคนเด้อยั่วได้เลยจ้า
อร่อยไหมนะอร่อยไหมเนี่ยใคร
อันนี้เสร็จแล้วค่ะตำถั่วค่ะทุกคนเอาเทเลยเทหนึ่งแล้ว
อร่อยมากเดี๋ยวหนูชิมหน่อย
กล้าไหม
เผ็ดสลบค่ะ
กล้าไหมอ่ะ
จ้า
เราลองดู
โอเค
เราลองดูลองดูลองดูเมลองดูเขาจะเขาเขา
เสร็จแล้วนะคะทุกคน อ่ะลองก่อนลองลอง
ไม่เขาจะชิมคุณลองเลย
อาชิมก่อนค่ะ ลองชิม
อ่า เขาเขาอาสาเองนะครับ
เราไม่ได้บังคับให้เขาชิมนะครับ
อืม
เผ็ดก็เผ็ดนะครับ ไม่ใช่เรื่อง อร่อยไหมคะ โอเค
ลอง
เนี่ยค่ะ ปลาใหญ่มากนะคะ วันนี้
ตัวใหญ่มาก
นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้กินปลาเผานะคะ
เดี๋ยวจะกิน ทำท้ายจะกินนะ
เปิดปลาเลยค่ะโอ้ ค่ะเนื้อปลาฉ่ำๆ
ชำๆ
โอ้โหย
มากๆเลยค่ะอู้เนื้อปลาขาวแห้ง โอ้ฉ่ำมาก
โอ้ น้ำไหล
นี่ตรงนี้เจ้าฉ่ำเลยพ่อฉ่ำมาก
ตอนนี้เรากำลังเริ่มจะทานข้าวกันนะคะพี่พี่พี่เปาเขาตักข้าวเหมือนเดิมนะคะหน้าที่ของเขา นี่ตักข้าวค่ะทุกคนกินข้าวกับปลาเผานะคะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มหมูกระทะหวานๆนะทุกคนหนูก็เอามากินอร่อยนะคะพี่ๆแล้วก็มีผักนะคะ วันนี้ก็ได้ไก่ทอดมาด้วยเด้อ กินข้าวกับบรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิมจ้า เนี่ยค่ะทุกคนกินข้าวกับบรรยากาศดีๆจ้าเอาเปลี่ยนบันนังเปลี่ยนบันนัง วันนี้มีข้าวปุ่นน้ำเด้อค่ะเด้อตำบักทั่วกับข้าวปุ่นจ้าทอดไก่ไปด้วยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าเอาเจ้าเจ้า เนื้อปลาคือหวานฉ่ำมากนะคะพี่ๆไม่ได้ย่างแบบสุกจนแห้งนะคะสุกแบบประมาณนึง อร่อยมากๆเลยเนื้อปลาเอ้ยตัวปลาขนาดหนึ่งกิโลนะคะพี่หนูซื้อมานะจ๊ะหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่วันนี้เรามีน้ำเขียวด้วยนะ กินต่อกินต่อ ด้วยความอร่อยอร่อยค่ะเด็กเขาก็ชอบนะคะปลา กับตำหมึกถั่วด้วยนะจ๊ะ เด็กพวกนี้จะกินง่ายนะคะทุกคนกินได้ทุกอย่างเลย แม่กับพ่อกินอะไรหรือว่าป้ากับลุงกินอะไรเขากินได้หมดนะคะทุกคน
นี่น้ำก่อยเลยนี่
พี่เปาพ่อกินแล้วไม่พี่เปานะ
มาเนี่ย
ยังไม่ได้กิน
ใครจะกินตรงนี้
โอ้
ใครจะกินตรงที่ นะแน่นที่สุด
โอ้
เขาจะให้คนที่เขาชอบที่สุดค่ะให้แม่ค่ะ เอาคนที่รักน้อยที่สุด
เขารักเขาเขารักเขารักฉันมากกว่าเธอ เขาบอกเนาะ
น้ำอ่ะ เอ๊ะ
คุณไง
อืม
น้ำปลาห้องไหนเอามาบ่ มันไก่ ของหลังมันนั่นน้อง
แต่ตอนนี้จะจะให้คนที่ฉันรักที่สุด
จ้า
ให้แม่
โอ้ยฉันไม่กิน
เอามา
คืออะไรมัน
ใคร
ทำไมมันไม่สุก
มันสุกมันสุก
ทำไมมันมีเลือด
จะให้เธอ
ฉันขอ อันนั้นที่ใหญ่ๆ
ไม่ใช่
อ่า
ก็นี่เด็กของเธอฉันเอาให้แล้วนี่
มันเล็กเกินไปไปทิ้ง
อ้าว
นี่ค่ะทุกคน ปลาสุกอยู่นะคะทั่วแบบเพิ่มๆมาหามันอาจจะบสุกค่อยเอาไปอย่างใหม่
ไม้มันสุกหมดนั่นแหละแต่มันเป็นสุกแบบว่า
นะจ๊ะ นี่
หวานหวานน่ะ
มันเป็นดี
ตำถั่วนะคะปลาใหญ่มาก
พอ พอเนื้อมันผุยอ่ะ
อืม
กินหน่อย
อร่อยไหมคะ
เนาะ
ยอดยอด
เป็น
เนี่ยค่ะทุกคนผลงานที่เรากิน หนึ่งตัวจะหมดคือใหญ่มากนะคะทุกคนมึงด้วยจากแขนโน่นนี่ มันใหญ่แห้งเด้โลหนึ่ง นะคะแล้วก็ของที่เรากินนะคะเด็กก็กินจนท้องแตกนะคะตอนนี้ คุณเปาก็เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ในบรรยากาศ
พ่อเปิดเพลงให้หน่อย
บรรยากาศลมวีวียังไม่ค่อยลมเท่าไหร่วันนี้ลมนิดนึงนะจ๊ะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋าเปิดเพลงให้หน่อย
นี่มีสัตว์ป่ามาบุกนะคะทุกคนหุ่นนาขาวๆหุ่นเต็มเลย เธออย่ามาอยู่ใกล้ฉันออกไปเลยควายป่า <laughs> นี่ค่ะมามาเฝ้า
มันคือสัตว์อาคมของข้าเอง
นี่คือสัตว์อาคมควายธนูนะคะพี่พี่
อยู่ไหนอะ
นี่ก็นอนข้างล่างนะคะพี่พี่
แม่หน่อยลาล่า
ใน ฟิลแคมป์ของเรานะจ๊ะ
แม่ลาล่าแม่ ลาล่า ละ ลาล่า มาละ
เธอก็เอาไฟฉายสิไปฉายดู นั่นไฟฉายนั่น ค่ะคนนี้เพนนอนอยู่ข้างล่างนะคะ พี่ๆพ่อลูกเพิ่นนะคะ นี่ กองไฟแบบนี้แล้วกับสมุนนะคะ ทุกคนคุณ อีกตัวหนึ่งอยู่ไต่รถนะคะเด้อนี่เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ พี่ๆ
ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะนั่นตื่นพวกนี้ตื่นไปแล้ว ต้องเก็บที่นอนแล้วจ้านี่ฉันไปเขาห้องน้ำมา อันนี้กลัวอันนี้กลัวเสียงบึ้มบึ้มเลยขึ้นมา ทุนเดิมคือกลัวฟ้าร้องนะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้หมอกไม่ค่อยลงเท่าไหร่ไม่จัดเท่าไหร่นะจ๊ะ หกโมงเช้าจ้า
ว่าจะมีอย่างมันมันเห็นได้หนึ่งมันว่าจะบอกหนูเดี๋ยวหนูก็ไปจับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ในแคมป์ของเราทุกแคมป์ต้องมีตำหมกตำหมกหุ่งเหมือนเดิมนะคะทุกคนตอนนี้ก็ตำหมกถั่วนะจ๊ะ รอบนี้ช่างเขาก็ตำเองนะคะทุกคนนะตามตามตามหมกถั่วบ่หลายเลยค่ะทุกคนหน่อยๆ ก็เลยตำพอได้กินก่อนนะคะพี่ๆวันนี้ก็น่าจะมีเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนมีไข่เจียวนะจ๊ะ นะคะทำไปทำไป
วันนี้มีตำถั่วนะคะ ทุกคน แล้วก็ เขินยังก่อนอ้อมเขียดป่ะ
อ้อมเขียด
แล้วก็ไข่นะคะพี่ๆกินข้าวนะจ๊ะ
อันนี้เป็นการกินข้าวรอบเช้านะคะพี่ๆ เมนูง่ายๆนะคะกินกันอยู่สามสี่คนนะคะพี่ๆกับน้องหมาก็นั่งรอนะคะนอนรอนะจ๊ะ วันนี้ก็มีไข่เจียวนะคะทุกคนเจียวร้อนๆกินเลยค่ะพี่ๆบรรยากาศก็อยู่ทุ่งนาของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ควันหุยๆอยู่ เราจะจุดไฟนะคะทุกคนเพื่อไล่ยุงด้วยนะคะตอนกลางคืน <laughs> แล้วก็มีคุณเปาก็ย่างปลาของเขาไปนะคะพี่ๆไป สูบไว้เพิ่นไปงมปลาอยู่หันมานะคะบรรยากาศการกินข้าวของเราตอนเช้านะคะ
กำลังเก็บ รถกำลังเก็บ กำลัง เก็บนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บรถแคมปิ้งนะคะ ก็เลย แล้วก็ ทุกคนกำลัง ตอนนี้กำลังกำลังจะเก็บรถนะคะ เก็บรถแคมปิ้งนะคะ แล้วตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้เรากำลังเก็บออนนิ่งของเรานะคะพี่ๆ ต่างคนต่างทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ นี่ อ้าว เด็กก็มาหมุนกล้องอะไรของหนูนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มาเก็บไม้เก็บอะไรนะคะ ช่างก็จะถอดผ้าใบออกนะคะพี่ๆ การแคมปิ้งของเราก็จะเป็นการกางออนนิ่งตลอดนะคะ ทุกคนเรายังไม่มีงบซื้อออนนิ่งนะคะ <laughs> เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ เริ่มจะเสร็จแล้วค่ะ เริ่มถึงจะการทำการเก็บเชือกแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะหางบประมาณซื้อออนนิ่งอยู่นะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนเนาะ เราจะมีงบประมาณก็ใช้ผ้าใบในการทำออนนิ่งไปก่อนนะคะ พี่ๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ
พอดับไฟพี่เปาเก็บเสื้อ
ตอนนี้เราก็กำลังเอาลังขึ้นนะคะ ลังอุปกรณ์ของเราขึ้นนะคะ นี่น้องหมาก็มาเดินดอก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 อยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ชื่อว่าน้องดอกแก้วนะคะ เป็นหมาน้อยของเราที่ตัวใหม่ที่เรามาเลี้ยงนะคะ เนี่ย อั่งเปาก็จะยกนะคะ ทุกคนนี่ลังค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ พี่ๆ เป็นลังพวกโคกสากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหนักนะคะ อืม เด็กหญิงอัญชันก็นั่งรอนะคะ พี่ๆ เนี่ยก็จะเป็นบ้านหมา <laughs> นี่ค่ะ ก็เก็บของนะคะ ทุกคน เก็บพวกขยะเก็บของขึ้นรถนะคะเพื่อจะเอากลับบ้านนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันจะรกนะคะ ทุกคน มันจะเป็นขยะเนาะ เราก็เก็บกลับบ้านนะคะ เราก็จะเก็บน้ำนะคะ ทุกคน พวกเก็บน้ำเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างขึ้นรถให้หมดนะคะ น้ำของเราก็จะเป็นน้ำที่เราใช้นะคะ ทุกคน ก็อาจจะเหลือจะหมดหรือว่าจะเหลือในแต่ละรอบนะคะ ทุกคน แล้วแต่ว่ารอบไหนที่เราใช้น้ำเยอะนะคะ แต่ว่าก็ใช้เพียงพอทุกครั้งนะคะ พี่ๆ ตอนนี้คือเราสตาร์ทรถแล้วนะคะทุกคนก็จะเอาน้องหมาขึ้นรถนะคะ หมาตัวเล็กเอาขึ้นรถเลยหมาตัวใหญ่เดี๋ยวดอกเงินเขากลับบ้านเองนะคะพี่ๆเนี่ยเราก็เก็บของเก็บของนะคะทุกคนเอาปิดรถจ้า
ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยนะคะ ทุกคน กำลังจะออกเดินทางกลับบ้านนะคะ พี่ๆนะคะกำลังเดินทางนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะทุกคน บ๊ายบาย